อืม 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 บักมี่พกน้ำปูร้ามาด้วยนะคะทุกคน <laughs> เอามาสองขวดเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ มีใครคิดถึงบักมี่บ้างคะอืม มีคนคิดถึงอยู่บ่เนาะมาค่ะ เดี๋ยวบักมี่จะพากินแซลมอนนะคะ ทุกคน น้ำปูร้าเช่นเคยบักมี่อยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะก็เลยเอาน้ำปูร้ามาคนใส่พริกตำพริกใส่นะคะ มาราดกันเลยดีกว่า แล้วก็ปลาร้านนี้นะคะ ร้านประจำ บักมี่ก็มาถึง ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคนวันนี้บักมี่ได้ผักไอ้นี่มาด้วย เขาเรียกว่าโอซุนใช่ไหม ที่ไทยไม่ได้กินนะคะ มาได้กินที่นี่เฉยเลยโอ้โหดูค่ะช่ำๆมาค่ะทุกคนค่ะมากินกับบักมี่คำใหญ่ๆโตๆโอ้โหนี่ อืม อร่อย อืม เขาให้วาซาบิกับซอสมาด้วยนะคะ แต่ว่าบักมี่อยากกินแบบ แซ่บๆเนาะ อืม ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่ามัน กินแบบนี้หรือเปล่า อืม หอมๆ เหมือนใบเตยค่ะ แต่รสชาติออกขมๆนิดนึง อืม ฮาร์ดี้ อื้อหือ อร่อยนะคะ อืม อืม บักมี่พกน้ำปูร้ามาด้วยนะคะทุกคน <laughs> เอามาสองขวดเนาะ อืม อืม อยู่ที่ไหนก็แซ่บได้นะคะ ขาดไม่ได้จริงๆเนาะ อืม อืม ตอนที่บักมี่ปอกนะคะทุกคนมันมียางออกมาด้วยอืม โอ้แซ่บ วันนี้ก็มีฝนตกนะคะส่วนอากาศก็ดี ดีนี่หมายถึงว่าไม่ร้อนนะคะ อืม อืม อันนี้ก็ หัวไชเท้าที่เขา ให้มาในป่านะคะ อืม อืม เอาจริงๆชิ้นใหญ่มาก อืม จะกินหมดไหมเนี่ย โห ดูค่ะ อืม อืมอร่อย กรอบเลย อืม นี่เขาทำมาให้เป็นรูปดอกกุหลาบเลย <laughs> เลิศมากร้านนี้ อืม อืม อืมน้ำปูราฉัน ขาดไม่ได้นะจ๊ะ อืม เดี๋ยวรอสักสองสามวันนะคะทุกคนเดี๋ยวบักมี่จะพาไป หาเที่ยวชมเนาะ อืม อือหือ เริ่มอิ่ม ไม่ได้จม ไม่ได้จม ไม่ได้ต้มเส้นขนมจีนนะคะ อืม อืม ทุกคนดูโค้กค่ะ มีโค้กแบบนี้นะ มาชิมกันเลยดีกว่า เป็นแบบ อืม อืม ไม่เคยเห็นเหมือนกันขวดแบบนี้ มีใครเคยเห็นบ้าง อืม เฮ้ยซ่า ที่นี่ไม่มีน้ำแข็งกินนะคะทุกคน กินกันแบบเพียวๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ บักมี่ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็ กินได้เยอะเหมือนกันเนาะหรือว่าไม่เยอะ <laughs> ตอนนี้เหมือนแบบเหมือนเรายังปรับตัวไม่ค่อยทันนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าบักมี่กลับไปไทยรอบนี้กลับไปนานมากคือเกือบห้าเดือนนะคะ หรือห้าเดือนนี่แหละ อื้อหือเต็มที่เลยแม่ นี่ก็กลับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะ ที่แบบ เป็นกำลังใจให้บักมี่แล้วก็เอ็นดูบักมี่นะคะพี่ๆหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ
มีเพื่อนๆ
วันนี้บักมี่จะมาตอบให้ฟังแบบ เล็กๆน้อยๆพอเข้าใจนะคะ บักมี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะก็เอาเป็นว่าที่บักมี่กลับมาบักมี่ไม่ได้กลับมาทำงานนะคะ ทุกคนเออคือมี่ไม่ได้ทำงานเนาะก็เคยทำงานแล้วก็ลาออกไปได้ประมาณเนี่ยจะครบสองปีแล้ว แล้วบักมี่ก็กินเงินช่วงที่บักมี่ไม่ได้ทำงานเนาะเออแล้วทีนี้ประเด็นก็คือ เวลาคนที่เขากินเงินตอนที่เขาไม่ทำงานเนี่ย เออเราต้องอยู่ในประเทศเขาเราออกไปต่างประเทศได้แค่ สองสาม อาทิตย์เต็มที่อะไรประมาณนี้เนาะเผื่อเวลาที่เขาโทรนัดเราแบบอยากเจอเราหรือเราต้องแบบไปฝึกงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาต้องเจอเราไง ถ้าเขาไม่เจอเราเขาก็จะตัดเงินเราอะไรประมาณนี้ บักมี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนนะคะ ทุกคนโดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเอาจริงๆนะ ได้กินเงินก็เหมือนกับเงินที่เราเคยทำงานไว้นั่นแหละค่ะ แล้วเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่บักมี่เคยคิดตัดสินใจว่าบักมี่จะไปอยู่ไทย เพื่อที่จะไปทำคลิปไปทำอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ให้มันเต็มที่เนาะว่า ระหว่างที่เราไปทำคลิปของเราเองกับที่เราเป็นลูกน้องเขาอยู่ที่เนี่ย อันไหนมันจะได้ดีกว่ากัน สรุปแล้ว บักมี่ก็คิดว่าบักมี่ทำคลิปบักมี่ก็ได้มากกว่าที่ทำงานนะคะ คือมันก็แล้วแต่เดือนเนาะอย่างอย่างทำงานอาชีพอิสระอย่างอย่างเช่นที่บักมี่ทำอยู่ทุกวันนี้แบบทำ YouTube ทำเพจอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆอะมันมันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะถามว่ามันได้เงินไหมมันได้ ก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนคนที่เขาทำเพจเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถามว่าเนี่ยวันนี้กลับมาก็จะกลับมาเคลียร์ตัวเองนะคะ ทุกคนเคลียร์ตัวเองนะที่นี้หมายถึงเคลียร์กับเอกสารกับทุกอย่างที่เรากินเงินของเขา กินเงินรัฐบาลเขานะคะ ทุกคนแล้วเขานัดบักมี่มาเจอ แล้วตอนนั้นบักมี่มาไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็จะต้องมานั่งชี้แจงกันนิดนึง เพราะว่าเรากินเงินเขาไง เราก็ต้องแบบ อืม ต้องมีเหตุผลให้เขาค่ะว่าทำไมวันนั้นที่เขานัดเรา เราไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย บักมี่ไปทำอะไรอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คือ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งบักมี่ก็มีบัตรประชาชนอยู่ที่นี่ ยังมีแบบ เออ ยังก็ยังไม่อยากทิ้งที่นี่นะคะ ทุกคนคือเรามีโอกาสอยู่ที่นี่เราก็ไม่อยากทิ้งนะ ก็เลยยังคิดอยู่ค่ะว่าเราจะหางานทำงานต่อหรือว่าอยู่ที่นี่ก็เช่าบ้านเหมือนเดิมปกติบักมี่ก็เช่าบ้านอยู่นะคะ คือเมื่อก่อนบักมี่ก็เช่าบ้านอยู่ปกติเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือมาอยู่ที่นี่ก็เป็นแค่แบบคนมาอาศัยนั่นแหละค่ะ ก็ยังไม่ได้ร่ำรวยถึงขั้นแบบซื้อบงซื้อบ้านเนาะเพราะว่าบักมี่ก็ ตัวคนเดียวค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้มีใคร support ไม่ได้มีแฟนคอย support หรืออะไรใด ๆ เพราะว่าแฟนก็อยู่ไทยเนาะไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็เหมือนใช้ชีวิตตัวคนเดียวเนาะ ตอนนี้ก็เลยนั่งกลับมานั่งคิดว่าจะเอายังไงดี บักมี่ชอบประเทศฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนชอบอากาศ สภาพแวดล้อมดีดีไหม <laughs> ดีนะคะทุกคนก็ประมาณนั้น บักมี่ก็เลยอยากจะบอกว่าบักมี่ไม่ได้มาทำงานนะคะ เห็นมีเพื่อนๆหลายคนทักมาบอกว่ามีงานให้ทำไหมหางานให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือบักมี่ไม่ได้มาแบบมาทำงานนะคะ ทุกคนก็คือเมื่อก่อนเคยทำงาน แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำนะคะ แต่ก็ต้องมาเพราะว่าเรามีเอกสารที่นี่มีบัตรที่นี่เราก็ต้องแบบไม่ทิ้งที่นี่นะคะ ทุกคนเออประมาณนั้นแหละถ้ายังมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งอยู่ไม่ไหวจริง ๆ หรือไม่อยากอยู่จริงๆ ก็อาจจะกลับไปอยู่ไทย แล้วก็มาประเทศฝรั่งเศสปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะส่วนจะกลับเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะคะ ทุกคนก็คืออยู่ไปก่อนอยู่ทำคลิปอะไรไปก่อน เพราะว่าบักมี่ทำคลิปนะคะ ทุกวันนี้ทำคลิปทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลก็คือทำงานนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะยังไงก็ฝากติดตามบักมี่ด้วยนะคะ ทุกคนผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะบักมี่อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบก็ดีนะคะ ทุกคนเวลาที่เราคอมเมนต์อะไรก็ต้องให้เกียรติกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้พูดเยอะพูดยาวและบักมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ